จักรพรรดิราชวงศ์หมิง จักรพรรดิหงซี หรือสมเด็จพระจักรพรรดิหมิงเหยินจง จูเกาซือ เป็นจักรพรรดิพระองค์ที่สี่แห่งราชวงศ์หมิง ครองราชย์ระหว่างคศหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ถึงคศหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า พระองค์สืบราชบัลลังก์ต่อจากพระราชบิดาคือจักรพรรดิหยงเล่อในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ นามศักราชของพระองค์คือ หงซี ที่แปลว่าสว่างไสว จักรพรรดิหงซีมีพระนามเดิมว่าเจ้าชายจูเกาซือ ประสูติเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม คศหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ในปีที่สิบ ในรัชสมัยของจักรพรรดิหงอู และได้รับการศึกษาจากอาจารย์ที่มีชื่อเสียง พระองค์มักจะทำหน้าที่เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในนานกิงหรือปักกิ่ง ในระหว่างการรบทางเหนือของพระราชบิดา พระองค์ไม่สนพระทัยในเรื่องของการทหาร แต่พระองค์สนพระทัยในเรื่องของการยิงธนู ในเดือนพฤษภาคม คศหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ในรัชสมัยของพระราชบิดา มีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ระงับการเดินเรือของเจิ้งเหอ เนื่องจากต้องเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมาก แม้ว่าพระราชโองการดังกล่าวจะไม่ส่งผลกระทบต่อการเดินทางครั้งที่หกของเจิ้งเหอ ในวันราชาภิเษกเมื่อเดือนกันยายน คศหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ พระองค์รับสั่งให้ยกเลิกการเดินทางสำรวจทางทะเลของเจิ้งเหออย่างถาวร โดยเผากองเรือหรือทิ้งเรือให้ย่อยสลาย และให้ยกเลิกการค้าใบชาสำหรับม้าที่ชายแดน จักรพรรดิหงซีเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม คศหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า สิริพระชนมายุได้ สี่สิบหก พรรษา